สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตี 5:14 อ้าวไม่ใช่ แป๊บนึงนะ อยากให้เห็นเรียวๆเลยอ่ะเนี่ย ตอนนี้ตี 5:14นะครับ คือ ตอนเนี้ยผมก็ตัดต่อคลิปที่บอสโจนะครับ บุกไปที่ฟาร์ม ควายของพี่แมนมณีวันนะครับ ซึ่ง ทุกคนรู้ไหมว่า ผมเพิ่งตัดต่อเสร็จเมื่อตอนตี 5แล้วก็ทำปกเสร็จประมาณ 10 นาที ก็เป็นตี 5 10 นาที ถ่ายตั้งแต่ บ่าย ถ่ายตั้งแต่4 โมงครึ่ง นะฮะ4 โมงครึ่งคือถ่ายใช้กล้องแล้วก็ใช้โรนินในการกันสั่นถ่ายนะครับ ซึ่งกระบวนการทำงานก็คือ สุดยอด <laughs> สุดยอดก็คือว่าตั้งแต่ โอ้12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงตั้งแต่ถ่าย แล้วก็ตัดต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพส่งไปที่ อาจารย์อำนวยเพื่อจะไปอัพลงช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเดี๋ยวเราจะลง Google Drive แล้วก็ส่งไปที่อาจารย์อำนวยอัพอยู่ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือตอนนี้ที่ผมจะมาพูดคือตอนนี้ผมจะบอกว่านะขอจับเวลาแป๊บนึง คลิปนี้นะฮะเป็นคอนเทนต์ที่บอสโจเคยทำมานานมาก นะครับ แล้วก็มันก็หายไป ซึ่ง บอสก็อาจจะมีภารกิจมีงานเยอะแล้วก็ไม่ได้ทำนะฮะจนครั้งนี้มีโอกาสมันเป็นช่วงประจวบเหมาะเนาะก็คือเมื่อวานนี้ วันที่ 17 นะครับ เป็นวันปล่อยเพลงยืนหนึ่งมันเขายืนเมาเป็นไอของ cover ของพี่แมนมณีวัน แล้วก็ติด เพลงมาแรงอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้ววันนี้วันที่ 18 แต่ตอนนี้ 19 นะ เมื่อวานนี้วันที่ 18 นะครับ จังหวะเหมาะสมมากก็คือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งอยู่ห่างจากฟาร์มแค่ 24 กิโลเมตร บอสโจก็เลยเมื่อวานนี้คุยกันเมื่อตอน 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละ เมื่อวานนี้นะที่ร้อยเอ็ดนะว่า พี่ออสหรือเราจะไปถ่ายคอนเทนต์ที่ฟาร์มพี่แมนที่ชัยภูมิกัน อยู่ห่างจากงานแค่ 30 กิโลเอง ผมว่าอ๋อยังไงก็ได้ครับ เดี๋ยวบอสก็บอกมาแล้วกัน เราประมาณสักตี 2ตี 3บอสก็ส่งข้อความมาบอกว่า นัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นนะเราเดี๋ยวเจอกันนู่นนี่นั่นนะ โอเค ผมก็รอน้องๆเนาะเดินทางมาจากร้อยเอ็ดมาชัยภูมิเนาะ ก็มาถึงที่นี่ประมาณสัก 10 โมงได้นะครับบอสก็ส่งข้อความว่าเดี๋ยวบ่าย 2เจอกันนะ ที่นู่นนู่นนู่นไปรับคนนู้นไปรับคนนู้นก็รับคนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาด้วยอ่ะผมก็ นอน 3 ชั่วโมง <laughs> 2 ชั่วโมงกว่า แล้วก็ไปรับ สมาชิกที่จะไปบ้านพี่แมนมณีวัน ไปถึงก็กินข้าวกันนะครับ พี่แมน เลี้ยงข้าว โอ้ ก้อยโคตรอร่อยเลยนะครับ แล้วก็กินข้าวเสร็จนะฮะนั่งคุยว่าเราจะทำอะไรยังไง ก็ประมาณสัก4 โมงครึ่งก็เริ่มถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำตั้งแต่4 โมงเสร็จเกือบทุ่มเกือบ1 ทุ่มอ่ะ4 โมงเย็นถึงเกือบ1 ทุ่มอ่ะคือเป็นการถ่าย long take long take คุณเข้าใจว่าถ่ายรอบเดียวจบไม่มีการตัดต่อ ปกติทุกคนจะเห็นแบบใช้ โทรศัพท์ใช่ไหมใช้โทรศัพท์ถ่าย แต่นี่ไม่ใช่เลยใช้กล้อง นะใช้กล้องที่ทุกคนเห็นในรูปโซเชียลของผมเนาะทั้งเพจ เฟซบุ๊กดีเลอร์ประเสริฐศรีแล้วก็ใน YouTube ดีเลอร์ประเสริฐศรีนะฮะผมจะเล่นอยู่ 2 ตัวนะ ก็ทุกคนจะเห็นว่ามันถ่าย long take long take คือถ่ายปื๊ดยิงยาวเลย ยิงยาวอย่างเดียวเลยทุกคน ยิงยาวอย่างเดียว ซึ่งความยาวของคลิป โอ้ยาวมาก ตั้งแต่ต่องานมายาวมาก กี่นาทีอะแป๊บนึงนะ1 ชั่วโมง 8 นาที 46 วินาที แต่เชื่อไหมว่าเนื้อหาใจความสำคัญของคลิปนี้ที่บอสโจตั้งใจทำมาก โอ้โหผมขนาดผมถ่ายอะเชื่อไหมผมถ่ายกล้องหัวเราะแบบ <laughs> หัวเราะอย่างเงี้ยดีนะกล้องมันคือเป็นกล้องไม้กันสั่นนะครับ เป็นกล้องกันสั่นซึ่งที่ซอนนุชซื้อมาให้ผมราคาประมาณเกือบ30,000 บาทนะครับมาใส่แล้วก็ใส่กล้องโซนี่ถ่าย โอ้ยสนุกมากมากแล้วก็คอนเทนต์ก็คือมันไม่มีบทเนาะบทก็คือว่าเป็นกระดาษ แต่มันอยู่ในหัวของบอสโจว่าจะทำยังไงยังไงยังไงแล้วก็บอกพี่อ้อยอย่างนี้อย่างนี้นั่นนี่นั่นนั่นทำไป ซึ่ง พอถ่ายเสร็จไปประมาณสักถ่ายไปแล้ว30 นาที ขอเช็คไฟล์เช็คไฟล์เช็คเสียงเช็คโอเค ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าประสบการณ์การทำงานของผมก็ต้องเช็คเช็คเช็คตลอด การทำภาพไม่ได้แต่งสีใช้แสงธรรมชาติเลย เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่า เออ รีบด่วนนะพรุ่งนี้9 โมงเช้านะลง แต่คนทำยังทำไม่เสร็จเลยยังถ่ายไม่เสร็จเลย พอถ่ายตอนเย็นช่วงเย็นปุ๊บถ่ายไปปุ๊บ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 ลากยาวจนเร่งเวลาจนพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อที่จะว่าให้แสงจนแสงหมดเลย ผมในการถ่ายทำนะ ผมรู้สึกว่า เออ ผมอิ่มกับการทำคลิปนี้มันสนุกสนุกมากไอ้แค่ถ่ายนะ ถ่ายมันเหนื่อยไหมไม่มันเหนื่อยจริงนะ มันไม่ได้ซีเรียสเลย ถ่ายมันเหนื่อยแต่ไม่ได้ซีเรียส แต่บางถ่ายบางงานมันซีเรียสไง แต่นี่ไม่ได้ซีเรียส แล้วระบบกล้อง ระบบเซ็นเซอร์ ระบบโฟกัส การสั่นอะไรมันเป๊ะหมดทุกอย่าง เป๊ะหมดทุกอย่างที่ผมทำ มันถ่ายแล้วมีความสุข มันไม่เหนื่อย มันมีความสุขแล้วยกขากล้องคนเดียวแบบเกือบชั่วโมง2 ชั่วโมงอะ ประมาณ 5-6 กิโลอ่ะ มันสนุกมาก แล้วถ่ายเสร็จปุ๊บก็มานั่งดูกันฟุตภาพปุ๊บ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 ก็กินข้าว กินข้าวก็มานั่งตัดต่อ teaser ที่ทุกคนเห็นใน reel ของบอสโจแล้วก็ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ teaser ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งในการกระบวนการทำตรงนั้นคือประมาณ เกือบ1 ชั่วโมง ประมาณ45 นาทีในการทำ reel แล้วก็ teaser 45 นาที แล้วก็กลับมางานที่ชัยภูมิ ก็ผมก็เอาโต๊ะก็มานั่งทำงาน ก็นั่งทำงานปุ๊บแล้วก็ relax ไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็ relax ไปปุ๊บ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 ก็ได้แต่ต่องานก็ทำอยู่หลังห้าง บอสบอกเอาอย่างนี้นะเอาเพลงใส่นี่นะนู่นนั่นนู่นนั่นนะเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์อีกนะถ้างานนี้ดีอย่างนู้นอย่างนี้ถ้ามีโปรเจกต์ไปทำอย่างนู้นในคอนเทนต์คอนเทนต์นี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่มันหายไปนาน และผมเชื่อว่า คลิปนี้ มันเด็ดมาก เด็ดสุดๆเลย ที่ผมตัดต่อนะ มันว้าวนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ไทม์ไลน์ให้ดูทุกคนได้ดูกันเนาะ มันว้าวไปเลย นะครับ มันว้าวไปเลย คือ จะบอกว่าที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือว่า คืออยากให้ทุกคนได้ดู ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ว่ามันเป็นยังไง ได้อะไรบ้าง และให้คอมเมนต์ว่าอยากจะให้ทำอะไรปรับปรุงอะไรลักษณะแบบนี้ นะอย่าบอกนะว่าทีมงานถ่ายไม่ได้เลือดโน่นอย่างนู้นอย่างนี้โอ้โหคุณคิดสภาพนะครับ สำหรับผมนะถ่ายแต่ต่อมันดีแล้ว ด้วยคนคนเดียวในการทำงาน นะครับตัวองค์ประกอบที่สำคัญคือบอสโจ แล้วก็แขกรับเชิญอย่างเช่นพี่แมนบุรีรัมย์นี่เขาแบบเขารับส่งกันได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมีตัวประกอบหลาย ๆ อย่างปุ๊บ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 มันเป๊ะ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 มันเลยทำให้งานเนี้ยมันแบบ โอ้สุดยอดมากเลย มันเป็นอะไรที่อิ่มอิ่มมากนะครับ ในตรงนี้ก็เนี่ยแหละฮะที่คลิปนี้จะมาอยากพูดว่า ฝากทุกคนนะฮะ ช่วย เป็นกำลังใจช่วยดูคลิปนะครับ ที่จะลงช่องสาวน้อย9โมงเช้าคลิปนี้จะมาขอ spoil อย่าบอกว่าโจให้รู้นะว่าผมพูดอะไรไปบ้าง <laughs> แต่อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า มันจะเป็นการเริ่มต้นที่เอาคอนเทนต์เก่าๆ กลับมาให้ FC ได้ สนุกได้มีความสุข กับสิ่งที่ทุกคนเห็นใน ศิลปินของสาวน้อยอาจจะเป็นศิลปินรับเชิญ แล้วก็อาจจะเป็นน้องอุ๋งอิงอุ้ยหลาย ๆ อย่างที่เราวางแผนไว้แล้วเป็นหน้ากระดาษเลยนะครับว่าจะไปอะไรยังไงยังไง แต่ด้วยการทำคอนเทนต์ของพวกเราแบบ เขาเรียกว่าไทย one take One take แต่นี้ประมาณ3 take 3 take ยิงยาว ว้าว อยากให้ทุกคนได้ดูกัน อย่าลืมนะครับ ช่อง ดีเลิศหรือประเสริฐศรีนะฮะอาจจะมีผู้ติดตามน้อยกว่าช่องใหญ่นะฮะแต่ว่าคนที่ดูช่องผมเนาะผมรู้เลย ผม ระยะหลังเนี่ยผมรู้เลยว่าใครรักผมบ้างนะครับ FC คนไหนรักผมบ้างนะครับ ก็ในคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปดู เข้าไปกดไลค์เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปเชียร์แชร์นะครับ คลิปที่จะลง9โมงเช้าที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ช่องนี้ด้วย ดูเสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์ของผมหน่อยนะว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรยังไง ก็ฝากไว้ทุกคนด้วยนะครับอ่ะแล้วที่บอกว่าให้ดูไทม์ไลน์นิดนึงว่าไทม์ไลน์1ชั่วโมงเป็นยังไง ให้ดูไทม์ไลน์เฉยนะ แต่ไม่เปิดให้ดูนะ เดี๋ยวบอสโจจะว่านะครับ นี่คือไทม์ไลน์ว้าวนะฮะไทม์ไลน์1ชั่วโมงของเรามีใส่เสียงอะไรด้วย ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนที่ผมตัดต่อน้องอุ๋งอิงเนาะคลิปน้องอุ๋งอิงเนาะจะมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงดนตรีเสียงอะไรนี่แหละครับ มันจะกลับมาแล้ว มันกลับมากับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวและเป็นลายเส้น ลายเส้นตัดต่อคือลายเส้นของช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะทุกคนครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ก็ <laughs> ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนว้าว <laughs> เอาหมอนผ้าห่มมาเองเลยนะราตรีสวัสดิ์วันนี้นอนคนเดียวเพราะว่าน้องๆขึ้นเวทีกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า